สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้ง ก็ขอโทษเรื่องทรงผมนิดหน่อยมันยุ่งๆเพราะเมื่อวานเนี่ยหลังจากดูสไปเดอร์แมนจบเนี่ยกลับบ้านมาปวดท้องท้องเสีย เหมือนจะเป็นโรคกระเพาะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังอุ่นๆในท้องอยู่กุ่นๆในท้องอยู่ ก็ไม่แปลกเพราะไปดูหนังรอบ สิบโมงแล้วไม่ได้กินข้าวเช้า และดันซื้อน้ำอัดลมไปกินในโรงหนังชิบหายสิครับท้องเนี่ยดีนะไม่ได้ปวดท้องตอนไปอยู่ในโรงไปอยู่ในหนังเนี่ยกลับบ้านมาถึงได้ออกอาการนะครับ ก็ทำตัวเองแท้ๆก็ตามชื่อคลิปนะครับ นี่คือความส่วนตัวหลังจากดู Spider-Man No Way Home ซึ่งคลิปนี้เป็นการสปอยเพราะว่าผมไม่อาจจะรีวิวแบบไม่สปอยได้ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะพูดความรู้สึกเนี่ย โอ้โห มันก็สปอยหนังแล้วอะว่าจะบอกไงอะความรู้สึกไม่สปอยเหรอโอ้ยชอบมาก Best Spider-Man โอ้ยคะแนนเก้าเต็มสิบจบ อ่ะ นี่คือไม่สปอยทั้งนั้นดูแค่ว่ามันคือหนังสไปเดอร์แมนที่ดีมากๆ น่าจะดีที่สุด ผมให้ไล่ๆพอๆกับภาคสองเลย อาจจะเหนือกว่าในแง่ของ fan service นะครับ ก็ไม่แปลกสไปเดอร์แมนมันมีมากี่ภาคแล้วเนาะ ก็นี่แหละคือส่วนที่ไม่รีวิว เอาเป็นว่าคลิปนี้มีการสปอยเรื่องราวในสไปเดอร์แมนทั้งหมด ผมจะไม่เล่าเป็นแบบเป็นเรียงไทม์ไลน์ผมนึกอะไรผมก็จะพูดถึงครับเขาส่วนตัว ต่อ Spider-Man No Way Home การดูหนังนี้ทำให้ผมเข้าใจว่าเอ้ยหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสที่สไปเดอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่เดียว เขาโฟกัสที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ด้วย หนังฮีโร่ที่ดีเนี่ยเขาต้องโฟกัสที่ทั้งสองด้านของตัวละครนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านที่เขาเนี่ยเออสวมหน้ากากสวมเครื่องแบบเนี่ยออกไปปราบเหล่าร้ายหรือทำอะไรก็ตาม แล้วก็แน่นอนรวมถึงชีวิตอีกด้านด้วย ชีวิตตอนจะเป็นคนปกติที่ต้องสมดุลกันนะครับ ไม่ใช่ว่าด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันจะดูโดดเด่นไปกว่ากัน นี่คือทำให้เอ่อแบทแมนของโนแลนเนี่ยยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาโฟกัสที่ตัวละครของบรูซเวนด้วย เราเห็นตัวละครเราเห็นหน้าของคริสเตียนเบลอะพอๆกับหน้าเขาตอนเป็นแบทแมนใช่ไหมภาคนี้ก็เช่นกันนะครับ เราโฟกัสตัวละครของทอมฮอลแลนด์มากขึ้น เราเห็นตัวละครที่เขายังคงเป็นเด็กเห่อหมอยอยู่นะครับ คือแบบนี้ทำอะไรไม่คิดทำอะไรแบบไม่วิเคราะห์ก่อนจนกระทั่งเกิดเรื่องร้ายขึ้นหลายครั้งเลย แม้สองภาคก่อนตัวทอมฮอลแลนด์ก็ทำอะไรแบบนี้นะครับ แม้แต่ตอนที่ตัวเขาเนี่ยไปอยู่ในอเวนเจอร์นะครับเขายังทำตัวแบบเด็กๆ แต่เราเจอภาคเนี่ยช่วงแรกเราก็จะเห็นว่าชีวิตแกนั่นคือบัดซบมาก เพราะเนื่องจากไอตัวมิสเทริโอเนี่ยมันไปแฉแถมไปใส่ความด้วยว่าตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมนทำให้ชีวิตเขาและเพื่อนเนี่ยเรียกได้ว่าคือดับเลยนะครับ ไม่สามารถไปมหาลัยต้องการได้สไปดี้ทอมฮอลแลนด์เห็นกันเนี่ยเขาก็เลยไปหาด็อกเตอร์สเตรนจ์ซึ่งตามเป็นตัวอย่างไงมันมีเวทมนต์ที่โลกความทรงจำได้นะครับ แต่ปัญหาคือตัวในหนังก็จะเห็นว่าเวทเนี่ยมันสามารถปรับได้ปรับให้คนนู้นไม่ลืมอะไรแบบนั้น แต่พอทอมฮอลแลนด์แกพูดไม่คิดไงคือแกไปรบกวนการใช้มนต์ของตัวด็อกเตอร์สเตรนจ์นั่นทำให้นอกจากเวทมนต์จะไม่ได้ผล มันดันทำให้จักรวาล multiverse เสียสมดุลไปดึงคนที่รู้ตัวจริงของปีเตอร์ปาร์เกอร์มาอย่างโลกของทอมฮอลแลนด์ และพอด็อกเตอร์สเตรนจ์รู้ว่า จริงๆแล้วปีเตอร์เนี่ยควรไปยื่นอุทธรณ์ทาง เอ็ม ไอ ที ใช่ไหม เอ็ม ไอ ที ก่อน ก่อนที่จะมาขอความช่วยเหลือจากเขาทำให้ด็อกเตอร์โกรธมากนะครับ กลายเป็นว่าเรื่องใหญ่แล้ว นอกจากเวทจะไม่ได้ผลเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวร้ายนั่นคือมากันหมด หนังเรื่องนี้เนี่ยตัวร้ายทั้งหมดเนี่ยมาจากสไปเดอร์แมนในสองโลกเก่าหมดเลยนะครับ ซึ่งซึ่งถือว่ามันแปลกดีนะ เพราะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายในโลกทอมฮอลแลนด์มาบ้าง แต่นี่คือไม่มีเลยนะครับ เพราะมีทั้งอ่า ด็อกออกกรีนกอบลินแซนแมนอิเล็กโทร ลิซาร์ดแมนนะครับ หรือว่าเออเป็นตัวร้ายที่ปรากฏตัวในทั้งของซีรีส์โทบี้แม็กไกวร์แล้วก็แอนดรูว์การ์ฟิลด์ ซึ่งเราก็เห็นว่าเออดาราผมคิดว่าบางคนก็น่าจะใช้ ซี จี ทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์ลงนะครับ ทั้งตัวของด็อกออกแล้วก็วิลเลียมเดโฟนะครับ เพราะเนื่องจากสองตัวละครเนี่ยมาจากเหตุการณ์ในช่วงที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งรู้ความจริงว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมนตามที่เขาบอกเล่า ซึ่งเราก็เห็นว่าฉากชั่นทำมาดีมากนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้แขนกลไกของด็อกออกเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีนาโนไงเอานาโนของสไปเดอร์แมนเนี่ยไปคุมเอาไว้ก็สามารถควบคุมแขนได้นะครับ สุดยอดมาก เป็นตอนที่อย่างฮานะครับ และคราวนี้ตัวสเตนรู้ว่าเอ้ยเกิดเรื่องแล้วเขาให้ปีเตอร์และผองเพื่อนเนี่ยไปตามจับตัวร้ายที่หลุดออกมานะครับ ซึ่งในบรรดาตัวร้ายทั้งหมดตัวละครที่เห็นว่าน่าจะแย่งซีนสุด ก็คือตัววิลเลียมเดโฟแน่นอนนะครับเรียกว่าความดีงามที่แกทำเอาไว้ใน Original Spider-Man เนี่ยในภาคนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ คือเขาแสดงได้สุดตีนมาก คือมันเป็นตัวร้ายถือว่าเป็น iconic ตัวร้ายภาพยนตร์ตัวหนึ่งอะทั้งการแสดงของแกตอนเป็นคนปกติ ตอนเป็นไบโพล่า โนแมน โชคดีนะสไปเดอร์แมนอะไรแบบนั้นเนี่ยคือเออการแสดงของแกสุดยอดมากเสียดายที่เวอร์ชันพากย์ไทยผมดูพากย์ไทยนะ หลายคนก็จะว่าอ่าคนพากย์ไทยต้นฉบับเนี่ยคนพากย์ด็อกออกกับตัวกรีนกอบลินเนี่ยคือคนเดียวกัน แต่พออยู่คนละภาคเลยมีปัญหา แต่พอมาอยู่ในซีนเดียวกันเนี่ยด็อกออกอ่ะใช้คนเดิม แต่พอเป็นตัวออสบอร์นเนี่ยถึงเปลี่ยนนักพากย์นะครับ ซึ่งผมก็เสียดายนะผมชอบเสียงต้นฉบับมากกว่าเวลาทำเสียงแบบ สไปเดอร์แมนในขณะที่นักพากย์คนอื่นเนี่ยเออเป็นเสียงต้นฉบับหมดเลยที่เคยพากย์ในผลงานเก่าๆนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับรวมถึงสไปเดอร์แมนอีกสองคนที่เหลือด้วย ซึ่งก็คิดถึงเสียงนักพากย์เก่าๆแล้วเราก็จะเห็นว่าปีเตอร์เนี่ยก็ต้องไปจับตัวร้ายตัวนี้ตัวนี้ แต่ปัญหาคือตอนนี้ผมชอบนะมันจะเห็นว่า เราเนี่ยสามารถส่งมันนี้กลับไปได้เลย เพียงแค่กดคลิกเดียวนะครับที่ปีเตอร์สเตนบอกนะครับ แต่ปัญหาคือปีเตอร์จะรู้ว่าพวกเนี่ย บางคนเนี่ยมาช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะตาย ทั้งตัวด็อกออกที่เขาต้องสละชีวิตตัวเองเนี่ยจมไปกับไอ้เครื่องสร้างดวงอาทิตย์เทียมของเขาอิเล็กโทรโดนช็อตตุ้มหายตาย หรือแม้แต่ตัวกรีนกอบลินนะครับ คือพวกเขาเนี่ยถ้ากลับไปเนี่ยพวกเขาก็จะไปตายในช็อตนั้นช็อตเดิมให้ปีเตอร์เนี่ย ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเขานะครับ มันเป็นปัญหาของสไปเดอร์แมนในโลกนู้น แต่ป้าเมย์นะครับ ผมชอบป้าเมย์นะ ปกติเนี่ย ในความสัตย์จริงผมเนี่ยผมมักจะมีปัญหาการที่เราไม่ฆ่าตัวร้ายในหนังฮีโร่หลายเรื่อง เพราะว่าบางทีตัวร้ายบางคนเนี่ยผมคิดว่าตายไปจริงดีกว่ามั้งเพราะเราเจ็บในเกมบ่อยอย่างง่ายๆเลยตัวร้ายแบทแมนเนี่ยหลายตัวเนี่ยไม่น่าปล่อยเอาไว้อะโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยเบนอย่างเงี้ยเพราะเนี่ยเราไม่สามารถรักษามันได้แล้วมันกู่ไม่กลับแล้วเนอะไหมแน่นอนว่าพอมันหลุดจากอาร์คแฮมเนี่ยโอ้โหคนตายมากกว่าเดิมอีกเราเจ็บในเกมเนาะพอหลุดไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนตายบานตะไทเลยแล้วผมคิดว่า มันคุ้มเหรอที่จะจับไอ้พวกเวรนี่ไว้ในคุกอะ เพราะไงสปูเนี่ยก็ต้องหาทางออกไปได้ถ้ามีหนังภาคต่ออะคือมันเป็นอย่างนั้นน่ะ แสดงผมเนี่ยค่อนข้างมีปัญหากับหนังฮีโร่บางเรื่องที่แบบบางทีคุณธรรมของฮีโร่อะมันอาจทำให้มีคนเดือดร้อนมากกว่าที่คิดนะครับแต่กรณีของ No Way Home เนี่ย เขาเลือกตัวร้ายมาได้น่าสนใจนะเพราะทุกตัวละครที่โผล่มา No Way Home เนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายที่เหมือนพวกโจ๊กเกอร์ที่อาจจะเจอสังคมกดดันมาหรือมีอุดมการณ์ที่กลายเป็นตัวร้ายแบบ อย่างลึกในจิตสำนึกเลยไงเราไม่สามารถแก้ไขมันได้แล้วแต่พวกนี้เนี่ยเป็นตัวร้ายจากการที่เกิดอุบัติเหตุบ้างความทะยานตัวเองมาทำร้ายตัวเองหรือซวยบ้างกรีนกอบลินเออความทะเยอทะยานของเขาทำให้มาทำร้ายตัวเองสร้างไอ้บุคลิกของกรีนกอบลินขึ้นมาตัวแขกคนไกลที่มีชิปเนี่ยดันเสียทำให้ตัวแขกคนไกลเนี่ยควบคุมจิตสำนึกของเขาอ่าจะมีแซนแมนน่ะที่เขาเป็นอาชญากรก็จริงแต่เขาสำนึกผิดเนี่ยเขาแค่อยากจะไปหาลูกขโมยเงินเพื่อลูกเขาก็ซวยตกมาในบ่อทรายกลายเป็นแซนแมนบ้างตัวอิเล็กโทรบ้างเอ่อตัวลิซัดแมนบ้างนะครับมันอาจมาเรียกลิซัดแมนบอกว่า <laughs> ก็แหละมันจะให้ผมคิดว่าเออนี่คือตัวร้ายที่ถ้าเกิดเรารักษาได้ก็ควรจะรักษานะครับแล้วเรามีปีเตอร์ไงตัวละครที่เป็นอัจฉริยะไงดังนั้นเราจึง make sense ที่เออ ถ้าปีเตอร์อยากช่วยเนี่ยเขาก็ช่วยนะครับ ถึงแม้อาจจะเกิดเรื่องร้ายๆในอนาคตก็ตามซึ่งมันก็เกิดนะเนาะ เราก็เห็นว่าเออมันเป็นช็อตฮาๆที่ปีเตอร์พาเหล่าร้ายพวกเนี้ยไปในอพาร์ตเมนต์นะครับ อะไรนะด็อกออกเราจะตายกันหมดก็มีมุกฮาๆมากมายระหว่างฉากนะครับ และเราเห็นว่าตัวละครที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดเลยคือกรีนกอบลินเพราะเราจะรู้ว่าจิตใจแกไม่วันมั่นคงหรอกเพราะว่ามันเหมือน spoil หนังอีกเรื่องนึงอะ มันเหมือนหนังอีกเรื่องนึงที่มีตัวละครสบุคลิกที่บุคลิกร่างต้นเนี่ยไม่สามารถสู้บุคลิกใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาได้และตอนจบเนี่ยบุคลิกนั้นก็ครอบงำไปสมบูรณ์นะครับมันคือแบบเดียวกันไปเลยแถมชื่อยังเหมือนกันอีกนะครับ ชื่อยังเหมือนกันด้วยนะครับนอร์แมนเนี่ยดังนั้นในตอนหลังเราก็เห็นว่าเออตัว Spider-Sense ของทอมฮอลแลนด์นั่นคือว่าเด่นมาก เพราะเขาเหมือนรู้เลยว่าอุ๊ยมันเกิดบางอย่างผิดปกติขึ้นแต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะครับถึงแม้เขาจะรักษาตัวเอ่อ ด็อกเตอร์ออตเตเวียสได้นะครับแต่พวกตัวร้ายบางคนเนี่ยเขาก็ชอบในแบบที่เขาจะเป็นนะครับคือการมีพลังอะเนาะเพราะมันเหมือนโดนพลังครอบงำนะครับแล้วเราก็เห็นฉากสะเทือนใจอย่างตอนที่เอ่อตัวป้าเมย์ถูกกรีนกอบลินจัดการนะครับ แล้วก็เธอก็พูดก่อนเธอจะตายเธอก็คำพูดเธออะไรนะ ความพลังอันยิ่งใหญ่มาเพราะความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งแล้วเธอก็ตายนะครับฉากที่ผมยังไม่ร้องไห้เพราะผมยังแบบ ช็อกอยู่อะคือแบบเฮ้ยเอาจริงดิ มันเป็นฉากเนี่ยในแบบเดียวกับเอ่อ Endgame นะครับแถมท่านอนยังเหมือนกันอีกนะครับ ปีเตอร์ถือแบบ down มากนะครับ ปีเตอร์ก็หนีไปนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้มีป้าเมย์ตายคนหนึ่งผู้คนบาดเจ็บมากมายส่วนฝั่งของเอ่อ เอ็ม เจ กับเน็ตนะครับ ตัวเน็ตเนี่ยเขาได้แหวนที่ทำวงเวทของด็อกเตอร์สเตรนจ์มานะครับและเมื่อเออเนี่ยเขาสามารถทำได้โอ้มันปูอะไรไว้เปล่าไม่รู้นะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับตอนที่บอกว่าไปหาปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วเห็นสไปเดอร์แมนแม่งอยู่ไกลๆนะครับ ตอนแรกคิดว่าทอมฮอลแลนด์แหละแต่พอแกวิ่งมาปุ๊บเนี่ยแล้วผมเห็นตาตาของสไปเดอร์แมนเนาะเพราะว่าตาหน้ากากของสไปเดอร์แมนเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับสามเวอร์ชัน พอเห็นตาปุ๊บ พอวิ่งมาโอ้คือตอนแรกผมนี่คือจากนั่งพิงผนังพิงพนักเนี่ยผมแบบ โอ้โหแล้วพอโผล่มาปุ๊บถอดหน้ากากมาแม่แอนดรูว์การ์ฟิลด์โกหกมาหลายเจ้ามากนะครับผมไม่ได้โผล่ผมไม่ได้โผล่นะครับสุดท้ายแกก็โผล่มา ช็อตนี้ผมก็เกือบจะกรี๊ดอะพอลงหนังที่ผมไปดูเนี่ยคนก็ประมาณครึ่งนึงแล้วก็ ไม่ได้เป็นเหมือนโรงหนังแบบที่ต่างประเทศนะที่ชอบแบบเฮ้ยอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมก็เลยแบบเออ อันเอาไว้อันเอาไว้นะครับ และนอกจากตัวแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยนันเน็ตก็เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อแล้วก็แน่นอนเราเห็นโทบี้แม็กไกวร์ที่ตามอายุนะครับเขาไม่ได้ใช้ ซี จี ลบหน้าเลยให้ดูหนุ่มเลย แสดงว่ามันเป็นไทม์ไลน์ที่โทบี้แม็กไกวร์เนี่ยโตขึ้นมาแล้วเป็นสไปเดอร์แมนที่เป็นสไปเดอร์แมนมาหลายปีแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แต่ผมชอบการแสดงมากเพราะถึงแม้เขาจะดูแก่ตามวัยแต่การแสดงของเขาอะนี่คือปีเตอร์บาร์เกอร์เลยเป็นปีเตอร์ต้นฉบับที่เออเออแบบ เฮ้ย เอ๊ะ กลับไปได้ไหมเอ้า เออกลับไปได้แล้วสไปเดอร์แมนสามคนเนี่ยถึงแม้จะเป็นเนิร์ดเหมือนกันทั้งสามคนเนี่ยแต่ก็มีบุคลิกที่มีความเป็นเอกลักษณ์เล็กน้อยเนาะอย่างเอ่อของแอนดรูว์การ์ฟิลด์จะกวนตีนหน่อยนะครับเราเจว่าจะทำยิ้มแบบเฮ้เฮ้ยอะไรแบบนั้นทอมฮอลแลนด์ก็จะเหมือนพูดเหมือนคนแบบเออเออเอ้ยสไปเดอร์แมนเอ้ยผมสไปเดอร์แมนด็อกเตอร์สเตรนจ์ แกจะดูปั๊มบัมเป๋อส่วนของโทบี้แม็กไกวร์เนี่ยแกจะเหมือนคนแบบ เอ้า แกจะเป็นคนแบบยิ้มแย่ๆก็เข้าใจได้ว่าสไปเดอร์แมนทุกคนเนี่ยแกจะพวกแกจะเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเป็นไอ้เนิร์ดดีๆนี่เองนะครับการเห็นตัวละครสองคนที่เออกลับมาเล่นบทบาทนี้อีกครั้งเนี่ยมันก็เป็นอะไรน่าคิดถึงโดยเฉพาะโทบี้แม็กไกวร์ที่ผมโตมากับสไปเดอร์แมนสองภาคแรกนะครับภาคสามผมก็ไม่ได้ชอบอะไรมาก แต่สองภาคแรกนี่คือผมโตมานะครับ และการที่เห็นพวกเขากลับมาอีกครั้งเป็นอะไรที่น่าคิดถึงเนาะแล้วก็มาถึงฉากที่ ผมร้องไห้เลยนะแล้วก็ตอนที่อัดตัวปีเตอร์ทอมฮอลแลนด์เนี่ยเจอปีเตอร์สองคนนะครับและตอนนั้นเนี่ยคือทอมฮอลแลนด์แกจบแล้วแกไม่เอาแล้ว แกไม่อยากยุ่งแล้วให้ จะกล่าวว่าจะส่งทุกคนกลับไปทันทีนะครับไม่แคร์แล้ว แล้วก็เป็นฉากที่เหมือนสไปเดอร์แมนแต่ละคนเนี่ยระบายถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดพลาดไปในอดีตไงฉากนี้ผมร้องไห้เลยคือ เราเห็นการแสดงของทั้งสามคนนะเนาะ แอนดรูว์ การ์ฟิลด์นี่ถือว่า เป็นการแสดงที่ดีเผลอๆอาจจะดียิ่งกว่าสองภาคก่อนที่แกเล่นเข้าใจได้เพราะแอนดรูว์ การ์ฟิลด์เนี่ยหลังจากสไปเดอร์แมนมาเนี่ยแกก็มีผลงานเด่นๆดังๆหลายเรื่องและแกก็ชิงออสการ์ไปแล้วใน Hacksaw Ridge ดังนั้น แม้เราเห็นแกโผล่ไม่มากในหนังเรื่องนี้แต่การแสดงทุกครั้งที่แกโผล่อะเราก็เห็นเลยว่าเอ้ย เขาแสดงได้ดีอะโทบี้แม็กไกวร์ก็เห็นว่าแกไม่ร้องไห้เลยนะซึ่งเข้าใจได้เลยเพราะแกโตแล้วไงแกเรื่องรูเบนตายมันผ่านมาหลายปีแล้วแน่นอนว่าเออความรู้สึกผิดยังอยู่ในใจนะครับแต่แกก็ไม่ร้องไห้เหมือนคนอื่นๆนะครับ ทำให้เข้าใจเออว่าสไปเดอร์แมนคนเนี้ยเขาโตแล้วไง เขาผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับแล้วก็มาคำคม great power great responsibility นะครับต่างคนเหมือนต่างเคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะครับก็เป็นคำพูดคลาสสิกเนาะ และคำนี้ทั้งสามคนก็วางแผนกันช็อตนี้อย่างฮาครับ เราเจนปีเตอร์สามคนคุยกันว่าแต่คนเนี่ยเออไปเจออะไรกันมาบ้างนะครับมีมุกอะไรเน็ตบอก เฮ้ยปีเตอร์ปีเตอร์ไหนปีเตอร์เอ่อปีปีเตอร์ปาร์เกอร์มันก็ปาร์เกอร์สามคนและผมเอาข้าวไว้เลยถ้าเกิดมีสไปเดอร์แมนสามคนเนี่ยมันต้องมีมุกพ่นใยด้วย เพราะโทบี้แม็กไกวร์แกพ่นใยได้เองไงอีกสองคนต้องมีเครื่องพ่นใยนะครับ ทุกคนไม่ตกใจมันทำได้ไงวะ ก็มันพ่นได้เองนะครับจากนั้นพวกเขาก็อ่ะหาวิธีทำเครื่องมือรักษาพวกเขานะครับแล้วก็ล่อพวกเขาเนี่ยไปยังอ่าเทพีเสรีภาพใหม่ที่จะใส่โล่กัปตันอเมริกาด้วยไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แต่แต่มันว่าเออเราก็เห็นสามคนเนี่ยคุยกันอีกครั้งนะครับคุยว่าเออไปเจออะไรบ้าง ต่างคนต่างขิงกันผมสู้กับเอเลี่ยนเอเลี่ยนตัวดำเอเลี่ยนตัวม่วงแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ทำไมฉันดูด้อยกว่าอื่นจังวะ ก็มีมุกแบบเออนาย Amazing นะคือ The Amazing นะครับเออ The Amazing Spider-Man นะครับเนี่ย เราเห็นการ สนทนากันสามคนแล้วมันเคมีมันเข้ากันมากนะครับมันคือไอ้เนิร์ดสามคนมันคุยกันน่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่โคตรเข้านะครับมีเนิร์ดเด็กที่สุดมีเนิร์ดแบบผู้ใหญ่แล้วก็เนิร์ดแบบผู้ใหญ่กว่า การที่เนิร์ดสามคนต่างอายุมาคุยกันแล้วคือคนคนเดียวกันจากจักรวาลหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับแต่พอตัวร้ายบุกมาก็เป็นการต่อสู้ถือว่าฟินมากนะครับพอเราเห็นตัวร้ายที่คิดถึงด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวละครผมชอบมากสุดในบรรดาวายร้ายก็มีสองคนคือด็อกออกกับกรีนกอบลินด็อกออกเนี่ย ผมหวังว่าเขาเป็นตัวดีเพราะในบรรดาคนทั้งหมดเนี่ยด็อกออกน่าจะเป็นคนดีที่สุดแล้วนะครับก่อนจะกลายเป็นตัวร้ายนะครับและแกถูกรักษาด้วยซึ่งก็ใช่นะครับพอแกผมว่ามาช่วยเนี่ยโอ้โหหล่อเลยผมชอบเลยนะครับตัวด็อกออกเนี่ย และตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าหนังมันตัดหรือว่า เราไม่เห็นหรือเปล่าเพราะเราเห็นว่าแกดึงปฏิกรณ์อาร์คออกมาจากตัวอิเล็กโทรไงและแกก็ถือไว้ในมือแล้วแกพูดว่าเอ้ยพลังแห่งดวงอาทิตย์ และเราก็เจอปีเตอร์โทบี้แม็กไกวร์เออช็อตที่ผมก็ชอบนะครับ ปีเตอร์ไม่เห็นหน้าด็อกมาตั้งนานส่วนด็อกออกก็เอ้ยได้เห็นปีเตอร์เดียวคุ้นตาแล้วก็บอกเอ้ยนายโตขึ้นแล้วนะครับแต่หนังก็ตัดไปนะครับ เราไม่รู้ว่าแกจะกลับไปพร้อมกับปฏิกรณ์อาร์คหรือเปล่าผมไม่ได้สังเกตด้วย เพราะว่าในบรรดาตัวละครทั้งหมดน่ะถ้าเกิดรักษาได้กลับไปก็อาจจะติดคุกบ้างในชีวิตตามปกติแต่ด็อกออกมันไม่ใช่เพราะแกกลับไปช่วงเวลาที่ไอ้เครื่องสร้างอาทิตย์มันกำลังจะระเบิด มันกำลังชิบหายแล้ว ดังนั้นเนี่ยแกอาจจะสละชีวิตตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดแกกลับไปพร้อมกับปฏิกรณ์อาร์ค แกอาจจะปฏิกรณ์อาร์คเนี่ยอาจจะช่วยทำให้ตัวอาทิตย์จำลองเนี่ยเสถียรก็ได้ เพราะว่า ตัวด็อกเตอร์เองเนี่ยแกก็อยู่แกก็อยู่กับพวกทอมฮอลแลนด์ตอนที่วิเคราะห์เครื่องมือที่จะเหมือนทำให้พวกเขาเนี่ยรักษาได้เนาะดังนั้นระหว่างเหตุการณ์กำลังเลื่อนเนี่ย แกก็น่าจะมีเวลาพอที่จะคิดหาวิธีทำให้เครื่องสร้างพระอาทิตย์เทียมเนี่ย เสถียรก็ได้นะครับเพราะนี่เราก็ไม่รู้นะครับเพราะในเวลาละครทั้งหมดเนี่ยผมไม่ห่วงแกที่สุดแล้วเพราะแกกลับไปเนี่ยแกอาจจะตายอีกรอบก็ได้นะครับต่อให้รักษาแกแล้วก็ตามแล้วก็เดี๋ยวทุกคนนั้นถูกรักษาหมดจนกระทั่ง last boss มาครับกรีนกอบบินนั่นเองนะครับก็โผล่มาแบบ มาสนุกกันสไปเดอร์แมนแล้วเราก็จะเห็นว่าโอ้โหมันตูมชิบหายไปหมดแล้วก็ช็อตในตัวอย่างนะครับที่ตัว เอ็ม เจ นั้นร่วงไปนะครับตัวทอมฮอลแลนด์ช่วยไม่ได้โดนกรีนกอบบินจัดการก่อนแล้วก็ช็อตที่เกือบร้องไห้อีกแล้วนะครับแอนดรูว์การ์ฟิลด์เรียกได้ว่า ทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเสียใจเสียเคยทำไว้ช่วยไว้ไม่ทันเนี่ยในสุดก็สามารถเหมือน เติมเต็มส่วนนั้นไว้แล้วนะครับ เรียกว่าการแสดงของแอนดรูว์การ์ฟิลด์ก็ยังคงสุดยอดเหมือนเดิมนะครับ ช็อตนี้เกือบร้องไห้อีกแล้ว แล้วเราก็ถือว่าทอมฮอลแลนด์นั่นคือเรียกว่าแค้นตัวกรีนกอบบินมากเข้าใจได้ป้าเมย์ครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ตายนะครับแกก็อยากจะข้ามข้ามมันนะครับ แต่เราเจอว่าตัวโทบี้เนี่ยไปขวางเอาไว้ ซึ่ง อย่างที่บอกไงผมเข้าใจสิ่งที่ป้าเมย์ต้องการเพราะตัวกรีนกอบบินเขาก็ไม่ใช่คนชั่วตั้งแต่แรกเขาไม่ได้แบบเหมือนพวกโจ๊กเกอร์หรือแบบสังคม กดดันให้แกเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ยาเกิดจากฤทธิ์ยาที่ทำให้แกไปสอบบุคลิกเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนตัวนอร์แมนกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยแกนี่คือเหมือนนั่งนิ่งแล้วแบบ ว่าไอดอนจะทำอะไรไปนะครับ แล้วแกก็นั่งนิ่งงั้นตลอดเลย รู้เลยว่าเออแกจำสิ่งที่แกทำไว้ไงและแกก็เสียใจสิ่งที่แกทำนะครับเพราะว่าป้าเมย์เป็นคนชวนแกเนี่ยช่วยเป็นคนช่วยเขาเอาไว้นะ เพราะไม่งั้นเนี่ยพวกเขาจะตายแน่นอนตอนกลับไปโลกเดิมนะครับ มันเป็นฉากที่เออสะเทือนใจนะที่เขาเลือกตัวร้ายมาผมก็ใจผมชอบนี่เขาเลือกตัวร้ายเหล่านี้มาโผล่ใน No Man No No Way Home นะครับเพราะพวกนี้เป็นตัวร้ายที่ไม่ได้เกิดมาหรือแบบสังคมทำให้เขากลายเป็นตัวร้ายเนาะมันเกิดจากยาหรือแบบอุบัติเหตุล้วนๆน่ะที่ทำให้เขากลายเป็นพวกแบบสมองสับสนนะครับตอนแรกก็ผมก็จะเสียสันหลังว่าตัวโทบี้จะตายหรือเปล่านะครับปรากฏไม่ตายครับโดนแทงแค่นั้นไม่ตายง่ายครับสไปเดอร์แมนนะเนาะแต่ผมจำไม่ได้ว่าโทบี้ตอนแทงตอนไหนนะที่บอกว่าเคยโดนแทงมาก่อนนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าช็อตไหนที่แกโดนแทงวะ ไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออกนะครับ และสุดท้ายตัวทอมฮอลแลนด์ก็เลือก ที่จะลบความจำทุกคนออกไปเพื่อให้ multiverse เนี่ยคงที่นะครับ และคำนี้สุดท้ายและถึงแม้แกสัญญากับ เอ็ม เจ ว่าจะไปเจอกันและบอกว่าตัวเองคือใครเนี่ย ท้ายแกไม่แกก็ไม่เลือกนะครับซึ่งก็เข้าใจดีไงพอเห็นบาดบาดแผลบนหน้า เอ็ม เจ เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้คนรักกับเพื่อนเขามาเดือดร้อนอีกแล้ว เขาก็เลยกลายเป็น Lonely Spider-Man น่าสงสารนะ <laughs> Lonely Spider-Man มากนะครับ และคราวนี้คือแกจะไม่ได้ความช่วยเหลือจากสตาร์คแล้วไงแกก็ทำชุดเองอ่อนทาเอง ก็เสียดายเนาะเพราะผมอุตส่าห์ใช้คือแบบอุตส่าห์ใช้เป็นแม่ที่แตกต่างสองคนก่อนไงเพราะโอ้โหปีเตอร์โทบี้ก็จนจนนะครับ ตัวแอนดรูว์การ์ฟิลด์น้อยยังพอมีเงินทุนในการสร้างของนี่ได้ แต่โทบี้อย่างจนนะและคราวนี้ตัวทอมฮอลแลนด์ก็กลับมาจนพอๆน่าจะพอๆกับโทบี้แม็กควายด้วยซ้ำนะครับ จะได้เหมือนกันที่เออสไปเดอร์แมนที่อาจจะมี gadget เยอะที่สุด สุดท้ายก็เหมือนคือสู่สามัญนะครับ แต่ไม่แน่ในอนาคต ก็มีประกาศต่อในว่าทอมฮอลแลนด์จะได้ไปต่อในสไปเดอร์แมนนะครับ อาจจะมีการสานต่อเพิ่มเติมก็ได้ แต่เมื่อดูจากตอนจบเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นจุดจบจริงๆของทอมฮอลแลนด์ใน เอ็ม ซี ยู เพราะว่าทุกคนลืมว่าปีเตอร์คือสไปเดอร์แมนหมดแล้ว ดังนั้นเขาจึงโซนี่จึงสามารถสานต่อหนังสไปเดอร์แมนได้ โดยไม่ต้องเอา เอ็ม ซี ยู หรือตัวละครเก่ามาเกี่ยวข้องอีกเลยไง แฮปปี้ก็ไม่ต้องใส่มาแล้ว เพราะทุกคนลืมหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ย ตัวละครโซนี่ก็สามารถสานต่อได้เลยนะครับ ผมคิดว่าโทนหนังมันน่าจะไปทางนั้นนะครับ เพราะ end credit แรกก็มี symbiote ของเวนอมอีกโลกหนึ่งเหลืออยู่ด้วยนะครับแต่ผมคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสไปเดอร์แมนแบบเดี่ยวๆแล้ว เราอาจจะไม่เห็นสไปเดอร์แมนใน เอ็ม ซี ยู อีกต่อไปแล้ว ก็ได้ หรืออาจจะโผล่มาเป็น cameo นิดหน่อยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เกิดการร้ายบางอย่างที่สไปเดอร์แมนเนี่ยอาจจะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในอนาคตอาจจะอีก ห้าหก ปีอะไรแบบนั้นอีกนานๆนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยเออนี่คือสไปเดอร์แมนที่ยอดเยี่ยมมาก เขายังคงรักษาตัวละครเอาไว้ เราเข้าใจตัวละครมากขึ้น และอย่างที่บอกปกติผมเกลียดที่ตัวเอกไม่ฆ่าตัวร้าย เนื่องจากคุณธรรมผิดที่ผิดทางของพระเอก แต่ถ้าเกิดตัวร้ายตัวนั้นเนี่ยมันเป็นตัวร้ายแบบที่เห็นใน No Way Home เนี่ยเออพวกนี้ถ้าเกิดรักษาได้แล้วก็รักษาเขา แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างแบบโจ๊กเกอร์เงี้ยใช่ผมชอบฮีทเลเจอร์ชอบการแสดงเขาแต่ถ้าเกิดสมมติ ในเหตุการณ์จริงอะเนาะคนแบบนี้เนี่ยฆ่าฆ่าก็ได้ทำคนตายไปมากมายและปล่อยไว้ คนที่ฉลาดเนี่ยมันก็หนีออกมาได้ถ้าเกิดมีหนังภาคต่อหรือเกมอย่างเงี้ย แล้วก็ทำคนตายเพิ่มไปอีกนะครับดังนั้นผมคิดว่าเขาตัดสินใจได้ดีที่เลือกตัวร้ายเหล่านี้มา แต่ก็มีข้อเสียนิดหน่อยอย่างเช่น จากที่ผมพูดไปเนี่ยตัวร้ายที่ผมพูดถึงบ่อยๆก็มีแค่อ่าด็อกออกกับกรีนกอบลินซึ่งเป็นตัวร้ายของ original สองภาคแรกนั้นเลยนะครับ ขณะที่ตัวร้ายที่เหลือเนี่ยอ่ะจิมมี่ฟ็อกซ์ของอิเล็กโตก็เด่นอยู่นะ เราก็เห็นมุมมองแกมากขึ้น อ่าลิซาร์ดแมนที่บทน่าจะน้อยสุดเลยนะครับ เพราะเหมือนแกไม่ได้โผล่อะไรมากเลยนะครับโผล่มาแบบร้ายๆก็ พูดมาแบบอย่าลืมการกระทำของแกเอาไว้ล่ะอะไรแบบนั้น แล้วก็แซนแมนเนี่ยผมสงสัยมากว่า แกร้ายทำไม เพราะ แกไม่ได้มีปัญหากับใครด้วยซ้ำนะครับ แกก็ไม่อยากอยู่กลุ่มตัวร้าย เป้าหมายของคือเป้าหมายของแซนแมนคืออยากกลับบ้านไปหาลูกแกไม่ได้มีปัญหากับใครเลย แกไม่ได้แบบ ผมไม่รู้นะว่าการมีพลังแซนแมนทำให้สมองแกมีปัญหาหรือเปล่า อาจจะอาจจะแบบเหมือนแบบบุคลิกอาจจะ มีความรุนแรงอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ที่ทำให้แกนี่เหมือนไม่ไว้ใจใครเลยนะครับ แกแค่กลับบ้านด้วยทุกวิถีทาง ผมก็เลยสงสัยตัวละครของแซนแมนนิดหน่อยนะครับ เพราะจริงแกควรอยู่ฝั่งปีเตอร์นะครับ แต่มองผมผมคิดว่าตัวแซนแมนเนี่ยมันเพียงแค่เขาอยากกลับบ้านให้เร็วที่สุด ประมาณว่าไม่สนว่าไอ้พวกเวรตัวร้ายพวกนี้มันจะรักษาหายหรือไม่หายนะครับ ในมองเขาผมคิดว่า บอกประมาณว่าเขาคงไม่คิดว่าตัวปีเตอร์เนี่ยจะรักษาคนนี้ได้ และเกิดรักษาไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถกลับบ้านได้เขาก็เลยโมโหส่วนนั้นละมั้งนะ แต่สุดท้ายทุกคนก็ได้กลับบ้านไปนะครับ เสียดายที่เราไม่เห็นฉากที่พวกเขากลับไปโลกเดิมไง เพราะผมเชื่อว่าตัวร้ายทั้งหมดเนี่ยพอกลับโลกเดิมไปเนี่ยมันก็จะเป็นคนละไทม์ไลน์กับทั้งโทบี้แล้วก็แอนดรูว์การ์ฟิลด์แล้ว เพราะว่าเพราะโทบี้กับแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยมันมาหลังจากเหตุการณ์ที่ตัวร้ายบางคนตายไปแล้วไง ดังนั้นตัวด็อกกอบลินหรือพวกนี้กลับไปเนี่ยมันก็จะไปจักรวาลหนึ่งไปแล้วจักรวาลแยกอีกทีหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยกลับมาเป็นคนปกติได้นะครับ ซึ่งผมก็น่าสนใจนะไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะมีแอนิเมชัน What If ก็ได้ What If เวอร์ชัน Spider-Man ก็ว่าแต่คนเนี่ยไปทำอะไรมาหลังจากนั้นก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ Spider-Man No Way Home นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนัง น่าจะเป็น the best ของ เอ็ม ซี ยู เลยนะครับ น่าจะแบบเล่นไล่พอกับ Endgame นะครับ ในแง่ของตัวละครด้วยนะครับ และเป็นหนังที่ใช้ตัวร้ายคุ้มมาก ถึงแม้ที่บอกไปว่าตัวร้ายบางคนเนี่ย อาจจะไม่ได้มี screen time เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเข้าใจดีอีกแหละ เพราะอย่างที่ Spider-Man สาม ที่โดนติไปเนื่องจากมีตัวร้ายเยอะไปเนี่ย เพราะมันเป็นตัวร้ายใหม่ไง นอกจากแฮร์รี่เนี่ยที่กลายเป็นตัวร้ายไอ้พวกอะไรอะเวนอมหรือแซนแมนเนี่ยเขาไม่ได้การปูมาอย่างดีไง สุดท้ายหนังก็เลยเขาจะโดนติอยู่ แต่ภาคเนี่ยมันก็เป็นตัวร้ายจากภาคเก่าอะถ้าใครดูภาคเก่าเราก็รู้จักมันนี่อยู่แล้วไง เขาไม่จำเป็นต้องปูอะไรแล้ว ก็ไหลไปเลย เพียงแค่เออให้เรารู้เรื่องราวตัวละครมามากขึ้นนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออตัวหนังเนี่ยมันมีอะไรที่มันอลุ่มอล่วยได้เยอะนะครับ เพียงแต่น่าอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนที่ไม่ได้ดู Spider-Man Original และดู Garfield นะครับ เพราะพวกเขาจะไม่อินเหมือนคนที่เคยดูมาทั้งหมดนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับ Spider-Man No Way Home ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ